สวัสดีตอนเช้าคิวแรกเลยกับพี่ออฟจากพังงาคันนี้รถทำเงินพี่ออฟว่าใช้ 4-5 ปีวิ่งไปแค่ 400,000 เอง คันนี้นะครับรถสร้างเงินสร้างทองของพี่ช่วงก่อนเนี่ยก็วิ่งกันไม่ได้มีวันหยุดเลย พี่ออฟบอกว่าภูเก็ตพังงาในพี่วิ่งวันหนึ่งเนี่ย1,000 กว่าโล ไม่ได้วิ่งรอบเดียวนะครับ วิ่งหลายรอบ ก็ทำเงินทำทองในช่วงฤดูกาล high season เรียบร้อยแล้วตอนนี้เข้าช่วง low พี่ออฟก็เลยบอกว่าถึงเวลาพักผ่อนก็เลยแวะเอารถมาหย่อนให้น้องๆพ่นกันสนิมซะคันนี้พี่ออฟก็มาเป็นคันที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวพ่นกันสนิมเสร็จพี่ออฟจะตีขึ้นเชียงรายต่อเลย เราก็โอ้โหพี่นี่เป็นนักขับตัวยงจริงๆ คันนี้ลูกค้าพี่ออฟเนี่ยเคยพ่นตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงมาเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วพี่ออฟก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอามาเช็คดูสักทีหนึ่งดีกว่า เผื่อว่ามันมีอะไรมันจะได้ป้องกันไว้ทันเนาะปรากฏว่าช่วงล่างยังดีอยู่มากๆ พี่ออฟเขาดูแลช่วงล่างรถค่อนข้างดีเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อพี่ต้องการให้เราช่วยดูแลอีก เพราะมันเป็นรถสร้างเงินนี่เนาะเราก็จัดการเต็มระบบให้อีกรอบครับ คันนี้ก็หุ้มของแต่งเพิ่งไปเปลี่ยนโช้คมาด้วยพี่ออฟกำชับเลยว่าหุ้มของแต่งให้ด้วยนะน้อง พอเพิ่งไปเปลี่ยนโช้คมายังมีรับประกันอยู่ แล้วก็จัดการให้ตามคำขอครับ เรียบร้อยส่งงาน พี่ออฟเดินทางแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ คิวต่อไปว่าไปลุยลุยลุย